สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนี่รองเท้านักเรียนกันนะคะ อันนี้เป็นรุ่นสีชมพูรุ่นนี้นะคะ เราเคยใช้รุ่นนี้แล้วนะคะอ่าด้านในเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรองเท้าเงาเงาเป็นเป็นรุ่นใหม่นะคะปกติมันจะไม่เป็นแบบนี้นะอันนี้เปลี่ยนใหม่นะคะเออเราใส่ใช้สามสิบแปดนะคะ ความจริงก็ไม่ถึงสามสิบแปดนะคะ แต่ว่าใส่ไว้เผื่อนะคะเวลาใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ย โอเค เราเก็บกัน เดี๋ยวจะให้ ดูแพ็กดูแพ็ก อันนี้แท็กของมันนะคะ นี่นะ ก็ถ้าใครอยากดูอีกข้างหรือว่าอยากดูอีกนะคะ ก็จะให้ดูเต็มๆแบบนี้นะคะ สวยมากๆ แต่ว่าอีกข้างเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนดีกว่านะคะ ซึ่งมันเป็นรุ่นนี้นะดูชัดๆเป็นสีชมพูนะคะ ไซส์สามสิบแปดนะคะ ที่เราเคยใช้มันเป็นไซส์สามสิบหก สามสิบเจ็ดนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ก็